สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้เข้าชมทุกคนนะครับผมนะแรกๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับผม โอเค คลิปนี้เรามาดูกันนะบ่วงดักไก่นะครับแบบคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับผม นะบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดของบ่วงนะครับ นะมาดูรายละเอียดของบ่วงเซตนี้นะครับผมความยาวของหลักนะครับผม ความยาวของหลักนะครับ6 นิ้ว 5นะครับผม บ่วงกว้าง5นิ้วนะความกว้างของบ่วง5นิ้วนะครับเป็นบ่วงมาตรฐานแล้วนะครับ5นิ้ว นะครับ มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่ร้านนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ของลูกค้าที่สั่งมาก็อยากได้ของ5นิ้วสำหรับของไก่ นะครับ สำหรับของไก่ โอเค แล้วก็เอ็นที่ใช้ฮะเอ็นที่ใช้ของชุดนี้นะจะเป็นของ เอ็นเบอร์80นะครับผม เอ็นเบอร์80นะครับของไก่ สำหรับผีเสื้อจะใหญ่กว่าของเดี่ยวนะครับ ของเดี่ยว70นะสำหรับผีเสื้อก็80นะครับผม นะมีตัวล็อกด้วยนะครับผม นะครับมีตัวล็อกทุกบ่วงนะครับผม มีตัวล็อกทุกบ่วง นะครับผม บ่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับงานลายพราน นะงานลายพรานนะครับผมจะมีเซตของ15หลักกับเซตของ21หลักนะครับผม นะเป็นเซตของ30บ่วงกับ42บ่วง นะครับผมลูกค้าสนใจแบบไหนก็ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้นะครับผมนะ สำหรับลูกค้าที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็โทรมานะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผมปรึกษากันได้ นะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผม ลากันตรงนี้เลยนะครับผม นะ ลากันตรงนี้เลยนะครับผมสนใจโทรมาได้เลยมีเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ